อาจารย์
สวัสดีจ้า
อาจารย์สวัสดีค่ะ หนูหนูหนูเคยเข้ามาหาอาจารย์ครั้งหนึ่งแล้วรอบหนึ่งอะค่ะ อันนี้คือรอบที่สองของหนูอาจารย์
อืม
หนูก็ได้ดูคลิปของอาจารย์ทั้งหมดแล้วอะค่ะ แล้วก็เอ่อตอนนี้หมอก็กำลังจะยุติยาให้กับหนูอะค่ะอาจารย์
อืม
คราวนี้หนูอยากถามอาจารย์ว่าโอกาสที่หนูอะจะกลับไปเป็นได้อะมันจะมีอีกไหมคะอาจารย์
มีดิถ้าเราไม่ฝึกตนน่ะ หน้าที่เราคือต้องฝึกอบรมบ่มนิสัยตัวเองแบบนี้สร้างเหตุปัจจัยแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าสิ่งที่เราเป็นโรคภัยแค่เจ็บนี้มันเกิดขึ้นมาได้เนี่ย มันเกิดขึ้นมาจากการที่เราเนี่ยไม่ยอมรับตามความเป็นจริง เราไม่ฝึกฝนอบรม มันสมควรแก่การเป็น
ค่ะอาจารย์
อืมดังนั้นถ้าเราสามารถฝึกฝนอบรมตัวเองได้ในปัจจุบันเราก็จะสามารถ ไม่โรคภัยแค่เจ็บเนี่ยก็จะไม่กลับมา แต่ถ้าเราเริ่มต้นในการกลับไปอีกแล้วไม่ยอมรับความจริงอีกแล้วเดี๋ยวโรคภัยแค่เนี้ยพวกเนี้ยก็จะกลับมาอีก
อาจารย์บางทีหนูก็แบบว่า หนูกลัวหนูจะต้องกลับไปเป็นอีกบางเรื่องที่หนูเจออาจารย์บางทีหนูยังไม่แข็งพออย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบเหมือนเหมือนหนูดาวลงไปบ้างในบางครั้งแต่หนูก็ตั้งสติกลับมาค่ะอาจารย์เพราะว่าหนูมีลูกมีแม่มีพี่สาวที่แบบ
อืม
เป็นเป็นปัญญาอ่อนด้วยอะค่ะอาจารย์ที่ต้องเลี้ยงดูอะคือภาระหนูเยอะมากอาจารย์แล้วพ่อหนูก็เสียแล้ว
อืม อืม อืม
คราวนี้อาจารย์สามีหนูอ่ะเขาก็คือแบบเป็นคนอายุเยอะกว่าหนูแต่ว่า เขาช่วยแรงได้แต่ความคิดเขาไม่ได้อาจารย์
อืม
ก็เลยแบบว่าภาระทุกอย่างตกหนักที่หนูไม่ว่าเรื่องลูกจะไปโรงเรียนหรือว่าพาลูกไปเรียนหรือว่าเกี่ยวกับลูกหมดเลยอาจารย์แล้วก็ภาระร้านก๋วยเตี๋ยวที่หนูต้องคิดต้องทำแล้วก็งานร้านซักรีดหนูที่หนูต้องทำอีกอาจารย์
อืม อืม
แล้วเวลาพาแม่ไปโรงพยาบาลอีกอาจารย์พาพี่สาวไปรักษาโรงพยาบาลอีกอาจารย์มันเป็นภาระหนูหมดเลยบางครั้งหนูรู้สึกเหนื่อยและท้ออาจารย์
อืม อืม
หนูควรทำยังไงดีอะคะอาจารย์บางครั้งมันก็ดิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ก็อย่าไปดิ่งดิ คือเรื่องแบบนี้มันเป็นกับเรามาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอทำไมจะต้องไปกังวากังวลกับมันอย่างเงี้ยเราต้องมีสติอยู่กับปัจจุบันในเมื่อมันเป็นภาระ
ค่ะอาจารย์
เราก็ยอมรับไปตามความเป็นจริงว่ามันเป็นภาระในเมื่อเราไม่สามารถทิ้งภาระนี้ได้เราก็ต้องยอมรับเป็นจริงความเป็นจริงอยู่กับมันไปว่า ก็มันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่มีทางเป็นอย่างอื่นได้เราต้องยอมรับ คือคนเราในโลกเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนป่วยซึมเศร้าคนทุกคนในโลกถ้าไม่ยอมรับความจริงต้องไหลลงสู่ความทุกข์เสมอ
ค่ะ ค่ะ
ใครก็ตามที่สามารถยอมรับตามความเป็นจริงได้เขาย่อมตั้งอยู่ในปัจจุบันขณะโดยการมีความสุขในปัจจุบันขณะดังนั้นถ้าในเมื่อทุกอย่างมันเป็นแบบเนี้ยเราไม่ต้องไปบอกว่าเฮ้ยทำไมคนนั้นไม่แบ่งเบาภาระเราบ้างเฮ้ยทำไมคนนี้ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรบ้างเฮ้ยทำไมคนนี้ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้บ้างเราไม่ต้องไปคิดเรื่องนั้นเลยเราคิดแค่ว่าเราทำหน้าที่ของเราไปตามเหตุตามปัจจัยเหนื่อยก็นั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วลุกขึ้นมาทำใหม่
ค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์
ถ้าเราสามารถทำแบบนี้ได้เราก็จะมีความสุขได้ในปัจจุบันดังนั้นขอให้เราตั้งสติดีๆอย่าไปคิดในทางลบอย่าไปคิดในทางที่มันจะทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกทุกข์ร้อนเดือดเนื้อร้อนใจในการใช้ชีวิตของเราเพราะฉะนั้นขอให้เราเนี่ยมีสติตั้งมั่นให้มากเราอย่าไปนั่งน้อยอกน้อยใจชะตาชีวิตว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทำไมต้องเป็นอย่างนี้หน้าที่เราคือมีสติอยู่กับปัจจุบันในเมื่อมันไม่มีใครช่วยเหลือเราได้เราต้องช่วยเหลือตัวเราเองทำได้เท่าที่เราทำได้อย่าแบกทุกอย่างไว้ที่ตัวเองแต่ถ้าบริบทรอบข้างมันต้องแบกแบกได้แบกได้กายอย่าแบกใจ
ค่ะ
คำว่าอย่าแบกใจคืออย่าเอาความรู้สึกนึกคิดของทุกคนเนี่ยมาลงไว้ที่ตัวเองเรากระจายออกคือทิ้งอารมณ์เหล่านั้นไปให้เราตั้งมั่นว่าเราจะคิดเฉพาะเรื่องที่จำเป็นต้องคิดเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องคิดเราจะไม่คิด
ค่ะ
เรื่องที่จำเป็นต้องคิดคือคิดในการบริหารจัดการในสภาวะที่เรากำลังเผชิญอยู่เรื่องที่ไม่จำเป็นต้องคิดคือน้อยเนื้อต่ำใจทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมไม่มีใครแบ่งเบาภาระได้ทำวิบากกรรมอะไรมานี่คือเรื่องที่ไม่ต้องคิด เวลาเราฝึกมีสติทุกครั้งที่ดาวอาจารย์สอนว่ายังไงให้ลุกไปเดินจงกรมเมื่อเดินจงกรมแล้วมีสติตั้งมั่นดีแล้วสงบลงจากความคิดนั้นแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตปกติเกิดดาวอีกไปเดินจงกรมอีกเดินสักพักเดินจนอารมณ์มันจบไปก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
เนี่ยแค่เนี้ยฝึกแบบเนี้ยซ้ำๆบ่อยๆให้ความเคยชินของใจเนี่ยมันไปเกาะในความคิดที่ดีเท่านั้นอย่าให้ความเคยชินของใจไปเกาะอยู่ในความคิดที่ไม่ดีถ้าเราเอาความเคยชินของใจไปเกาะอยู่แต่เรื่องไม่ดีมันก็จะเคยชินจนนอนเนื่องในสันดานสุดท้ายเราจะทิ้งความรู้สึกแบบเนี้ยออกจากใจไม่ได้เลยแต่ถ้าเราเอาใจเราเนี่ยไปผูกติดกับอารมณ์ฝ่ายกุศลฝ่ายดีฝ่ายมีสติสัมปชัญญะฝ่ายให้กำลังใจตัวเองฝ่ายยอมรับตามความเป็นจริง มันจะนอนเนื่องในสันดานไปในการยอมรับตามความเป็นจริงจนถึงที่สุดแล้วเราจะมีกำลังจิตกำลังใจในการสร้างเหตุปัจจัยให้ตัวเองเนี่ยสามารถใช้ชีวิตโดยบริบทของภาระเหล่านี้ได้ด้วยการมีความสุขเพราะเราทิ้งอารมณ์เป็น
ค่ะอาจารย์
ดังนั้นกำลังใจที่ดีที่สุดที่เราจะสามารถทำได้คือสร้างที่ใจของตัวเองดังนั้นคำว่ากำลังใจในความหมายที่เรากำลังใช้กันอยู่ในโลกเนี่ยคือต้องให้มีคนอื่นเนี่ยมาให้กำลังใจมาปลอบประโลมเรานั่นไม่ใช่กำลังใจในฝ่ายของพุทธศาสนากำลังใจของพุทธศาสนาหรือหลักคำสอนพระพุทธเจ้าคือกำลังใจที่สร้างจากมโนกรรมคือรู้จักมีสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันแล้วทิ้งความเห็นผิดมีเจริญอานาปานสติเจริญสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ยเรียกว่ากำลังใจที่ดีที่สุดในใจด้วยการสร้างกำลังให้เกิดขึ้นในใจนี้คือความหมายของคำว่ากำลังใจ
ค่ะอาจารย์อาจารย์คะหนูขอถามอีกข้อหนึ่งได้ไหมคะคือว่าอาจารย์ก่อนหน้านี้ที่หนูจะเป็นซึมเศร้าอ่ะหนูอ่ะมีพวกมีพวกร่างทรงอ่ะอาจารย์เป็นร่างทรงมีองค์นู้นองค์นี้เข้ามาแบบเต็มไปหมดอะอาจารย์จนร่างกายหนูรับไม่ไหว แล้ววันหนึ่งหนูก็ทิ้งของพวกนี้ไปอาจารย์พอของพวกนี้มันออกจากร่างหนูไปแล้วอ่ะหนูก็กลายเป็นเหมือนคนจะบ้าอาจารย์หนูก็เลยเป็นแบบนี้ไปเลยอาจารย์ การหนูก็เพิ่งขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยค่ะ อาจารย์ว่ามันเกี่ยวกับของเหล่านี้ไหมคะ
อืม ไม่เกี่ยวอะนะมันเป็นที่กำลังใจของเราเองคือเราไปคิดไปพึ่งพาอาศัยสิ่งเหล่านั้นมากมันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำลายกำลังใจทำบั่นทอนชีวิตเราแต่จริงๆมันทำอันตรายแก่เราไม่ได้เราไม่ต้องไปคิดอดีตมันจบไปแล้วเอาแค่ปัจจุบันขณะไม่ต้องไปคิดว่าเป็นเพราะสิ่งนั้นไม่มีใครทำอันตรายแก่เราได้ถ้าไม่เกินกว่าวิบากกรรมของเราแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีดังนั้นตัดเรื่องในอดีตทิ้งอยู่แค่ปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะอาจารย์ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะค่ะอาจารย์แล้วเวลาหนูนั่งสมาธิอะหนูนั่งสมาธิแล้วหนูก็แบบเหมือนพอเราลงไปลึกอะอาจารย์เราจะเห็นพวกมารพวกอะไรอย่างเงี้ยมาหลอกล่อเราแต่แบบหนูก็ไม่ได้สนใจอาจารย์แต่บางทีมันก็เห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นนะอาจารย์ตลอดเวลาที่นั่งอะค่ะ คือแบบ
แล้วทำไมไม่ทิ้งอ่ะ
อาจารย์เหมือนแบบมันมาอยู่ตรงหน้าเราตลอดเวลาอย่างเช่น หนูแบบหนูหนูออกไปข้างหน้าบ้านเนี่ยอาจารย์หนูก็เหมือนเหมือนตัวเองอะมองเห็นว่ามันมีผีเต็มเลยอะอาจารย์
อืม
มันเหมือนแบบว่าเราเหมือนแบบตาเราเห็นอะอาจารย์เห็นชัดๆเลยว่าตรงนั้นคือผีมันเยอะมากอะอาจารย์
อืม
แล้วพอหนูมานั่งสมาธิหนูก็กำหนดจิตแบบภาวนาแผ่เมตตาอะไรเงี้ยหนูก็เห็นของเรานั้นอีกอาจารย์ ว่าเหมือนเขามาขอร้องให้หนูช่วยอะไรประมาณเนี้ยอาจารย์แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่อ่ะอาจารย์
อืม ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ก็แค่ทิ้งไม่ต้องไปสนใจแค่นั้นเลย
ค่ะค่ะ
ปัญหาคือเรายังไปสนใจมันไงยังไปตามดูตามรู้ตามเห็นมันอยู่เห็นก็เห็นไม่ต้องไปคิดมันกลับมาอยู่กับพุทโธกลับมาอยู่กับลมหายใจแค่นั้นเลย
ค่ะ ค่ะอาจารย์
อืม
ค่ะอาจารย์หนูเข้าใจแล้วค่ะอาจารย์แล้วหนูจะ
เอ อสาธุ
ศึกษาและก็ปฏิบัติตามไลฟ์ของอาจารย์ตลอดนะคะในกลุ่ม
เออสาธุ
กลุ่มโรคซึมเศร้าหนูขอขอบคุณอาจารย์มากแล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจในไลฟ์ที่ส่งให้หนู ค่ะอาจารย์หนูขอบพระคุณอาจารย์มากที่ทำให้หนูตื่นและทำให้หนูแบบดีขึ้นจนหมอจะหยุดยาค่ะอาจารย์ค่ะหนูหมดคำถามแล้วหนูขอบคุณค่ะอาจารย์มากหนูเป็นแฟนคลับอาจารย์เลยค่ะ
สาธุ จ้า เออสาธุ อนุโมทนาจ้า จ้า เออสาธุ
ค่ะอาจารย์
สวัสดีจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ